แล้วคือน้องของจริงคือน่ารักมากเลยนะคะ นี่วันนี้ซึ่งอ้าวเมื่อกี้เห็นเหมือนแวบๆหายไปแล้วเหรอ
ซีโม่เหรอ นี่นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ คือซิโมโมตัวใหญ่นะทุกคนคือขนนิ่มมากแล้วก็ลูกตานะคะน้องจะปัดซ้ายปัดขวาได้ด้วยและที่สำคัญคือน้องจะมีหางใหญ่ๆเหมือนหางไดโนเสาร์เลย
คือหลายคนอ่ะเข้าใจผิดคิดว่าน้องคือลาบูบู
ไม่ใช่น้องเป็นซิโมโมนั่นเองนะคะ
อืม คือหน้าตาคล้ายกันนะคะ แต่ความต่างเนี่ยจะอยู่ที่หาง แล้วก็ความแบบหูป่ะพี่ว่าน
ถูก ใช่คือตัวซีโมโมทุกคนมันคือตัว secret ของพวกลาบูบูเนี่ยแหละที่เป็นตัวสีน้ำตาลเข้มนะคะ
อืม
ก็คือจะเป็นซีโมโมตัวนั้นร้านเราก็มีนะ
ค่ะ
ใครสนใจก็คือทักเข้ามาสอบถามได้
โอ้โห
แต่อ่ะระหว่างนี้คือยังไม่ได้มีใครเลือกนี่ใช่ไหม
เหงาว่ะพี่ว่านเราเราหาอะไรเมาส์มอยดีกว่าไหมแบบ
ใช่ ไม่เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วแบบว่าฝนตกรถติดหรือเปล่า คนเขาก็เลย
ติดเธอไม่ไหวเขาติดแฟนหรือเปล่า
อ๋อไม่มี
ไม่ฉันแบบว่าชอบร้องเพลงติดเธอไม่ไหว
อ๋อ ติดเทอมมันก็คือติดฝนใช่ไหมเพลงติดฝน
เออติดฝนติดเธอไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็เป็น
อ่า
feel แบบว่าร้องร้องไปเราก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะพี่ว่าตอนเนี้ย
ไม่แต่ว่าใช่ไม่คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะคืนนี้อยากกลับไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่งเพราะว่า
เออ เรื่องอะไรคะ
วันนี้แบบโดนแบบไปถ่ายแฟนเวิร์ดมาใช่ไหม และแฟนเวิร์ดมันเป็นแบบแมนเออเขาเรียกเป็นงาน
เออ
fan meet ของเกาหลี รู้จักไอ้นี่ไหมจางกียง
จางกียงก็ก็
เธอเธอดูซีรีส์เกาหลีปะ
ดูแต่ว่าช่วงเนี้ยฉันไม่ค่อยได้ดูเลยพี่ว่าน
ที่เป็นรู My Roommate ที่เป็นหมาจิ้งจอกอะจิ้งจอกเก้าหางอะได้ดูไหมไม่ได้ดู
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่อยได้ดูเลยพี่ว่าน
พระเอกคนนั้นแหละ แล้ววันนี้คือแบบว่าแฟนคลับเขาก็ป้ายยามาให้ดูเรื่องหนึ่งเพราะนี่เป็นคนชอบดูซีรีส์แนวแฟนตาซี
อ๋อ ก็คือวันนี้มีดาราเกาหลีมาที่
ใช่ใช่ใช่ที่เดอะไม่ใช่ที่นี่ค่ะที่เดอะมอลล์นะคะทุกคน
ไอ้นี่เหรอ
อ่าโอเค ที่เดอะมอลล์ที่เดอะมอลล์
อ๋อเดอะมอลล์บางแคอ๋อเดอะมอลล์บางแคเอ้ยเงาวาน
งามวงวานอะไรเล่นมุกปะเนี่ย <laughs> จังหวะโบ๊ะบะ มันมีอ๋อมีเดอะมอลล์บางแคด้วยใช่ปะ
มีเดอะมอลล์บางแคนู้นอยู่ตรงนู้นไกลไกลแต่ว่ามันมีมันมีมันมีก็คือเธอไปงามวงวานมารถติดไหม
อ๋อไม่นี่ไปตรงเดอะมอลล์งามวงวานนี่เอง ใช่ รถติดนิดนึงตรงแคราย
อ๋อมันติดเป็นประจำอยู่แล้วเธอไปตอนเย็นเหรอ
ใช่ ไม่ไปตอนเช้า ไปตอนเอ้ยไม่ ไปตอนบ่ายดิ
อ๋อไปตอนบ่าย
ไปตอนบ่ายกลับตอนเย็น
อ๋อเพราะว่าคนเยอะ
ใช่คนเยอะนะคะ
เออ เพราะว่านั่นแหละก็จะจอติดขัดนิดนึง
นิดหนึ่งใช่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ฝนตกด้วยไงเรื่องของเรื่องแต่ว่าดีนะว่ามาถึงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยตกนะคะ ไม่งั้นก็คือแบบติดแงกอยู่บนถนนนะคะ อาจจะต้องแบบไลฟ์ผ่านหน้าจอในรถโทรศัพท์มากับน้องพิมพ์
พี่ว่านพี่ว่านไลฟ์สดนะคะตอนนี้เนี่ยน้องพิมพ์อยู่นี่แล้วพี่ว่านจะมีผ่านโทรศัพท์
ใช่ อาจจะแบบอ่าให้ให้พิมพ์ถือไว้นะคะ
อ่ะ
ทุกคนแล้วก็แบบว่าเขาเรียกอะไรให้พิมพ์ถือไว้แล้วก็ว่านมาในหน้าจอโทรศัพท์แทนนะทุกคน
ใช่เอ้ยได้ถือว่าเป็นมิติใหม่
ถูกต้องเออใช่ นี่คุณพี่ก้องกิจ my roommate is กูมีกูมินโฮนะคะ กูมิโฮ กูมิโฮ
เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ เธอไปดูดิ สนุกนะเรื่องเนี้ย
จริงเหรอเป็นเรื่องแบบแฟนตาซีอย่างงี้ปะ
ใช่ อันนี้แฟนตาซีเพราะว่าพระเอกไม่ใช่คนนะคะ
หรอเขาเป็นจิ้งจอกอ๋อเขาแปลงร่างได้เป็นจิ้งจอกในคืนหมาหอน
เออเหมือนจะไม่ใช่ เหมือนเขาเป็นหมาจิ้งจอกอยู่แล้ว
อ๋อ
จิ้งจอกเก้าหางอะเธอ
จิ้งจอกเลยคือไม่ต้องรอพระจันทร์เต็มดวงถึงจะแปลงร่าง
ไม่ต้อง ไม่ต้องรอโอ้โหจะไม่ได้นานมากแล้วเรื่องนี้คือ แต่แต่เรื่องใหม่ของเขาไปดูเรื่อง The Atypical Family
หรอ
ใช่
เออเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูลองไปดูคือที่ที่
อ่ะแล้วปกติดูเรื่องอะไรซีรีส์เกาหลีอะ
ไม่ค่อยดูอ่ะเธอตอนแรกฉันดูแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูแล้วเดี๋ยวนี้ดูซีรีส์ฝรั่งสนุก
อ่ะแล้วดูอะไรอะ มีเรื่องอะไรแนะนำไหม
ตอนนี้หรอดูไปเรื่อยดูแต่ซีรีส์เก่าๆหนังอะไรเงี้ยอืม
อ่าโอเค พี่การบอกแหมเราก็อยากเล่นมุกบางกะปิบ้าง
เราเนี่ย เดอะบางแคบางเอ้ยไม่ใช่บางแคเดอะมอลล์บางกะปิอ๋อ
<laughs> บางกะปิอ๋อ
เขามีหลายสาขาบางแคอ่ะเอ้ยไม่ใช่
เดอะมอลล์ใช่ไหมเดอะมอลล์มีเดอะมอลล์ท่าพระรู้จักอันเดียวกับเดอะมอลล์งามวงวาน
เดอะมอลล์ บางแคมีหลายสาขาตลกเกินอ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเรามาที่